เถียงเนาะเค้าเที่ยงเค้าเที่ยงสตอน3โมงสบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้องตอนทำคอนเสิรสองกรุงบาล่าได้พี่น้องเด้อมาพี่น้องมากินตั้มมีน้ำแังพี่น้อยกินข้าวเที่ยงกับพอดีตอนนี้กับเวลา8.3 8.3แล้วนะกับตอนนี้กกับลูกค้ามันเงียบๆก็เลยว่าตามพากันกินเลยกาลั่างกายกินแล้วปแล้วแล้วงานเนี่ยน้องก็เลยมา มาพด้น้องมาชิกุชิคนเยนต้มีหรือว่าต้มาม่าพี่น้อยเอาเส้นเอาเทียงมาได้พี่น้องเด้อแตวลงมือก่อนได้สฉมิกเจับโอเคไหมมาได้่นอส่นนอกนั่นนะใปตำปู น,นี่บางคูคนกินลาลา็นชิบ่แล้วพ,พี่น้องชาบประเส่เขาทานเ้าพิอ่เปื่อไหยดคพามย่ากลับไปหิ่ยากปป่อนวงเนเบิด <c oughs> ม้อนี่ขึ้นฝนเนาะกะา่แมนคนดอกขึ้นอากาศหนาวเออมันหนาเชิ่ลมหนาวแล้วได้ เริ่มเข้าหนา,หนาวแล้วพนะี่น้องอากาศเย็นๆเนาะคนนี่คือเยี่ยงหมด่ลไรเนาะในช่วงนะนี้นนยใครบอลจะเกี้ยวเขาแล้วแนละ้วเนาะบางบอลจนปั่นแล้วอนะไรเงี้แต่มันจะหน้เาเฮาบางชุกไปแล้วจนะเกลี้ปั่นมันจะได้เกี่ยวแล้ว ซามไปตลอดบคในพ่อน้ำนุ่นไมตลอดกินแรกก็เด้นลูกขาดมากห้านจำนสามสิบมไปเริ่มดองบางเริ่มบางอากาศบี้เันตัวไลท์บริการทีน้าหนาวเลยมาเอื่อนมาสั้นบุคคลในเชยดมา นีหลักเสาว่าลงตลาดน้ำหมอกหมอกตกที่นี่กอง,งเสื้อกันหนาวบ่อเลยนะหนาวจะเจ็บหัวไครอยู่ไกลกันมาอุ่นหนุนเด้อปีนหันดูคนลูกค้าก็เริ่มบางกันบาง,บางไปนะแล้วใครจะเปิดปกติแล้วแหละมาอุ่นหนุนซอยได้ด้วยน้องเ่มเปิดคนกาเนาะคนกาสิบ่อยลายปันได จองัมือนนสีมากแล้ะแหงนี้แดดเนาะแดดเพอราขาอยู่รคายูมีอาการมันหเนะเด็กพอใายุ่ยชื่อข้ากินสมหลอบแรงดี่นองเพดเพ็ดมองกรรมาการน้ำมา น้ำแร่เหมือนกันวัวไม่กินส้มได้เขานกินเขาได้ไหมกินเขาเขาเยี่ยมไอตําก็กินตํา เดือดเผ็ดกว่า้วเนาะเดืเผ็ดเผ็ดกลางดเผ็ดไร่อยนคูกินกดเนี่มันเผ็ดเออใส่เผ็ดเรื่อย ตำคายกับตำนี่ต่างกายนะเพราะว่ามีหอนึงเนาะอนะเก๋าเครื่องปรุงลูกชิ้นหันดอกเก๋าใส่เป็นผักกระตั้มลูกค้าเป็นขอเนาเอาให้ใส่ยังดัว่าพิเศษบอใส่ยังเัาก็เพิ่มให้เนมาาซื้อหลยส่วนใหญ่ก็คือเออหลายอยู่โอเคอยู่เนาะหลายบางคนก็กินบหมื่ก็เลยแบหลายอ่ะ าบ้าน่ามัอานองแรลาา้น,นะเด<ม>ี๋ยวจะขับไปเปิดภัายอะไรกันแล้วว่านกับข้าไปดต,นต้นใหม่เลต้นใหม่อาว่านเข้ามาเหมือนในฝนตกชุ่มเย็นเลยต้นใหม่เะนะยาะใหญ่ไว้นี่ค่ะถ้าจุมผลน,น,นะตอกกัตกไ้่แห้งน,นเนาะไปจะป่อยแต่ว่าจะหนาวการมา เออเห็นไอ้เห็นอันในค่ะว่าว่าทางฝั่งไทยมันน้ำถั่วมเนาะเห็นน้ำถั่วมเป็นกำใจให้เด้อพี่น้องทางฝั่งไทยกระถั่วบางบอนเนาะเบิ่งข่าวอยู่น้ำถั่วมทางก็เป็นบางบอนบางเพชรบอนี่อยู่ใ,ใกล้นำยมพยาเนาะนำะท่วมแต่ทา,างเราเนี่ยที่เดิมน่าว <c oughs> าเป็นกำใ,นใจให้เนาะ วนประชมน้ำถนนะนะั่ถวมเนาะท่านผู้ชกะทิท่วมันค่อยแห้งนาะเนาะจับมันปลายผลแล้วบาบับท่วมอ่าเป็นกาังใจให้เด้อมาทุกคนก็นอ,อยู่แถวมันนองอยู่เนี่ยอ่ากระชัน้ำหลวงกระทาประจันส่วนบางสองน้อยท่วม กับกระสอบมาแห้งน,ำาน,านา้ำเปนน้ำาะนามไม่ขึ้นเลยสบมแหงนูด่่าเอาไปมาเนี่ยเนาะเวลาไปตลาดไปนั่นไปนี่ชิ่เนีเ่ยเปียบคือ,อาาาว่า,าะนะจุเพียงหัวเข่าเลยวเนาะบ้านเราเทีวยวังไ้ บ้านเฮาบ่มีแม่น้ำใหญ่น่ะมีแต่หวยห้องอืมตรงห้องจะท่วมในบ้านเราไหมไม่เลยทุ่โอกาสน้อยโอกาสมีน้อยน้อยโอกาใช่ปะโอับ้ช่วงนี้กา อยู่กับพานกับเพื่อนเป็นไรเคยได้ไปใส่ตัวทิดทิ้ดภารกิจอะไรเนี้ยว่างๆเฉยๆพาพี่น้องเนาะไปบื่มบรรยากาศง,งามๆหาอยู่หาก,กินนะถ่ายมั้ม่หรอกแต่ว่าช่วงนี้กับพูดอะไรพี่น้องเ้ยขาเวียดแต่ <c oughs> ว่าที่ถ่ายแต่คลิปเก่าไงย่านพี่น้องเบื่อนะอมีนจะอยู่ถ่ายคาลิปอะไรก็อยู่จะกับเพื่อนกับบ้านบอกอาหารเน้อย่านเบื่อ เบื่อกันเดือชว่วงนี้กคาค่ายรึยงไงเนี่นจะไหนเกี่ยวข่าวอะไรเน่าะะไงเกี่ยวข่าว,วภาพที่น้องเปลีนบรรยากาศดูแหละที่ลงตรงไหนตรงหน้าแล้วแบบใคจะเล่เกี่ยวแล้เขาวเตมชุด มาเปนันแ่แ้วงาเทยรเท้ากินเ้าด้นข่าวเด้อกินมมันข่าวเนาอันี้เป็นข้าวเราได้นดาวอไรกี่ตนีโลกับเขาเหมือนกัน่ะขนาดกิกีนกินข่ามาล่าแก็ต้องกินข้าว คือว่าตลกแล้วเนาะกินกระเข่าเนาะแต่ว่าเป็นเป็นความหมักสดตัวนะพี่น้องคือกินยังต้องกินใส่กระเข่าแล้วก็แหลวเลยกนระเข่าในนั้นเลยยังไงยังไงตามสไตล์เบาเราสาวะห <c oughs> องที่กินตำในบริเวณเข่ามันแสบท้องเนาะแสบท้องแสบกระเพาะถ้าได้กินเข่าจะนำในตัวนีง

เด็ปิดหันแล้วเ็มหันเ็บยังมันพรอมน,นันะมน่นแหะรันฮามนั่นแหะารอพกติกายึดบันมงแต่ว่ามืเนี่ยมันมันหนาวเปนรองแต่ถึมคน,นก็คนตบเกี่ยวอยไปนี่นี่ค่นบุกันมีนาด่้าซ้ำน่นะยังบระคำนี่่ะกระชีาโม่นี่มัน,น,นมนะจะน่ยังดึ้เงียบเลยนไปนะคลิปนี้อยาจะได้ฟาราดิบจากขอบคุณทุกานที่ติดตามและกับชมทางส่องบารามาตลอดไปน กินหนาพอกันใหม่ได้เป็นน้องเด้อม่ไหมเนาะขอบคุณขอบใจละลายได้พี่น้องเด้อ,อ,ดอ,ดอที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้ช่อง,งของเราตลอดที่จะพันบวชขามโฆษณาพกพอกันคินหนาได้พี่น้องบสบ,บาย,บายดีกินต่อให้มดรื้อให้มดได้เหรสร็จแ <laughs> ล้ว <laughs> ตับหลาย <laughs>